สวัสดีนะครับผม กับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ไปบ่ไปฮอดใดดอกพี่น้องเนาะครับผมเนาะ เข้าร้านซ่อมที่เรียบร้อยพี่น้อง ณ ขณะนี้ครับผมเนาะ ก็มาเฮ็ดโช้คแล้วก็ใส่ผ้าเบรกหลังเนาะครับผมเนาะ เพิ่มเติมพี่น้อง มื้อนี้อยู่ใกล้ๆ บ้านอีหล่าแหละพี่น้อง ก็มาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับผมเนาะ เพราะว่ามันกระแทกแฮงโพดพี่น้อง ช่างเพิ่นก็แนะนำว่าเปลี่ยนหยังเล็กๆ น้อยๆ ลองเบิ่งก่อนเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวถ้าจั่งใดเราจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ตอนนี้อยู่ร้านช่างนะครับผมเนาะ ถ้ามันขับทางไกลบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าก็ต้องเติมน้ำมันโช้คแล้วก็เปลี่ยนโช้คใหม่เนาะครับผมเนาะ ลองโช้คใหม่ แล้วก็น่าจะเบรกหลัง แต่ช่างกำลังตรวจเช็คมันก่อน น่าจะงานใหญ่กว่านั้น พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่าวอีสานด้วยพี่น้อง มื้อนี้อาจจะบ่ได้เดินทางไปนำอีหล่านะครับผมเนาะ เพราะว่านี่แหละพี่น้อง ปัญหาเรื่องรถนะครับผมเนาะ แล้วก็เรื่องสุขภาพพี่น้อง ผื่นเริ่มยุบแล้วพี่น้อง เริ่มยุบแล้วจากมื้อวานนี้ มื้อวานนี้ขึ้นแดงเต็มแขนเลย มื้อนี้เริ่มยุบแล้วหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง เริ่มยุบแล้วล่ะ มื้ออื่นน่าจะหายนะครับผมเนาะ มื้ออื่นน่าจะหายพี่น้อง แล้วก็ตามตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทายา ซื้อยามากิน ทายาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเนาะ สำหรับ เดาว่าน่าจะเป็นผื่นผดแดดซื่อๆ นะครับผมเนาะ ก็บ่แน่ใจว่าสถานที่ที่ไปเล่นมื้อนั้นอยู่อุบลนะครับผมเนาะ มันมีต้นน้ำเกลี้ยงบ่ เพราะว่าปกติบ่าวอีสานจะแพ้ต้นน้ำเกลี้ยงเนาะ ช่างกำลังเฮ็ด จอดอยู่นี่ขายทุกคันแม่นบ่ครับเนี่ย โอ้ เนาะครับผมเนาะ ผู้ใดอยากได้รถมือสองพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากได้รถมือสอง ข้างในก็มีอีก คุณน้องพี่น้อง คันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าๆ พี่น้อง หมื่นเท่าใดครับ 13,000 โอ้ พี่น้อง เป็นตาสนใจอยู่เด้ ล้อแม็ก 13,000 พี่น้อง เนาะ เป็นตาสนใจเลยพี่น้อง 13,000 นี่ ผู้ใดมักเวฟก็มีนะครับผม เวฟก็หลายคันเลย อยู่นี่ก็มี ฟีโน่ก็มี แต่ว่านี่แหมพี่น้อง โนโวนะครับผมเนาะ น่าสนใจเลยคันนี้ 13,000 โอ้ เก็บเงินอีกจัก 3-4 เดือนพี่น้อง <laughs> เอาไปขี่เลยพี่น้อง โนโวล้อแม็กอย่างดี 13,000 เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเงินก่อนเด้อ นี่ครับ ออกมาพอได้ขี่ก่อนเนาะครับผมเนาะ พอได้เที่ยว มาซ่อม ใส่ไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ในขณะนี้ ข้างในพุ้นก็มีอีกพี่น้อง เป็นเวฟ เป็น โอ้ หลายคันเนาะพี่น้อง ขายทุกคันเด้อ ขายทุกคันเด้อพี่น้อง ผู้ใดมองหารถมือสองเนาะพี่น้อง ณ ขณะนี้มาสอบถามร้านได้ ร้านก็ถ้ามันเข้ามาจากในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิฮอดซอยเข้าบ้านหนองคู ก่อนซอยเข้าบ้านหนองคูประมาณ 2-3 โลเนาะพี่น้อง 2-3 กิโล แล้วพี่น้องเข้ามา ออกมาจากในเมืองเนี่ย สังเกตซ้ายมือนะครับผมเนาะ สังเกตซ้ายมือพี่น้อง ก็จะเห็นร้าน มอไซค์เพิ่นสิจอดอยู่หน้าร้านอยู่นะครับผมเนาะ สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่นได้ แต่ละคัน แต่ละคันราคาอาจจะแตกต่างกันไปแต่ละรุ่นนะครับผมเนาะ ราคาแตกต่างกันไป 13,000 โอ้ย ครับผมเนาะ คือเลยพี่น้อง คันนี้ 13,000 ซึ่งโอเคเลยนะครับผม ราคานี่สำหรับรถ เพราะว่าเพิ่นเป็นร้านซ่อมนะครับผมเนาะ เพิ่นน่าจะเทสออกมาได้ดีแล้วพี่น้อง ขี่น่าจะจวดพอสมควร ครับผม ร้านเพิ่นก็บรรยากาศดีพี่น้อง ใต้ต้นไม้ฮ่ม ต้นบักตะกบ แล้วนะครับผมเนาะ มื้อนี้ต้องขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปนำอีหล่าดอกมื้อนี้ บ่ได้เข้าไปบ้านอีหล่าอยู่พี่น้อง ออกมาเฮ็ดรถเนาะครับผม ว่าสิซื้ออึ่งเข้าไปให้อีหล่า ก็มันมีแต่อึ่งน็อกเนาะพี่น้อง มื้อนั้นถามนางแล้วว่าอึ่งน็อกเอาบ่ อีหล่าว่าซื้อเข้ามาโลด ว่าซั่น พ่อซื้อเข้ามาโลด ก็ว่าจะซื้อออกไปให้นางพี่น้อง ทักไปก็มื้อนี้บ่มีของ มื้อคืนนี้ทางบ้านบ่าวอีสานฝนตกแฮงพี่น้อง อึ่งออก ป๊าด ออกหลายคักหลายแน่ทางหนองบัวลำภูพี่น้อง พอบ่าวอีสานได้เป็นกระสอบพี่น้อง 50-60 โลพุ้นล่ะเนาะครับผมเนาะ แต่ว่า มันส่งเป็นตัวเป็นมาบ่ได้แหมพี่น้อง ก็เลยให้พ่อเลาย่างไว้เนาะครับผม ย่างไว้แล้วจั่งส่งมา ส่งมาเป็นอึ่งย่างเนาะครับผมเนาะ ไว้ถ้ากินล่ะพี่น้อง เป็นการถนอมอาหารอีกชนิดหนึ่งของภูมิปัญญาคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับผมเนาะ ก็ย่างไฟอ่อนๆ ส่ำอึ่งรมควันล่ะพี่น้องเนาะครับผมเนาะ เฮาก็นำมา ถ้าเป็นผู้ใดอยากมาต้มก็ต้ม แล้วก็นำมาซั่วได้ปกติเนาะครับผมเนาะ ส่ำอึ่งย่างไว้ หอมพี่น้อง หอม ก่อนจะถึงทางเข้าบ้านหนองคูประมาณ 2-3 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ ร้านนี้ครับผมเนาะ บ่แน่ใจว่าเพิ่นมีชื่อร้านบ่ เพราะว่าบ่าวอีสานก็สังเกตแต่ว่ามีรถจอดอยู่หน้าปากทางนะครับผมเนาะ ก็เลยจะเลี้ยวกลับเข้ามาสองเทื่อแล้วล่ะพี่น้อง สำหรับร้านนี้เนาะ แต่ว่าคันขาวๆ นี่เพิ่งเห็นครั้งแรกพี่น้อง 13,000 เนาะครับผมเนาะ จะแม่นมีเงินเด้เนาะพี่น้อง เป็นตาเอามาขี่เลยพี่น้อง เป็นตาเอามาเที่ยวเนาะ เวฟก็หลายพี่น้อง เวฟก็หลายพี่น้อง เวฟก็หลายคันเลย เวฟก็ราคา 13,000 14,000 15,000 16,000 17,000 เนาะครับผมเนาะ แล้วแต่รุ่น แล้วแต่สภาพเนาะครับผมเนาะ ที่เป็นทางพี้ก็มีพี่น้อง คันละหมื่นต้นๆ ก็มี คันละบ่ถึงหมื่นก็มีเนาะครับผม พี่น้องลองมาถามสอบถามเพิ่นเบิ่งได้ ผู้ใดมองหารถมือสองอยู่ จะเป็นชื่อร้าน ผมจะมีชื่อร้าน บ่น่าจะมีชื่อร้านนะพี่น้อง ขี่มาก็จะสังเกตเห็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หน้าร้านเพิ่นก่อนถึงแยกบ้านหนองคูนะพี่น้อง 2-3 กิโล บ่ไกล โอ้ นี่บูมเซอร์วิสนะครับผมเนาะ ชื่อร้านเพิ่นบูมเซอร์วิสครับผมเนาะ บูมเซอร์วิส เข้ามาสอบถามได้นะพี่น้อง แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ ต่อรองกันได้ ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมนะว่าซ่อมแล้วจะเป็นแบบใดนะครับผมเนาะ